สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับช่อง non Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นมาเล่าให้ฟังนะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอ้ามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับคนที่ชอบเรื่องลี้ลับน่ากลัว วันนี้จะนำเรื่องราวการจัดอันดับความน่ากลัวของ สิบ สถานที่สุดน่ากลัวในเอเชีย มาเล่าให้ฟังกันนะครับ เว็บไซต์สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น มีรายงานการจัดอันดับ สิบ สถานที่น่ากลัวที่สุดในเอเชีย จากรายการสารคดีเอเชีย ชุด ฉันจะไม่เข้าไปในสถานที่นั้นเด็ดขาด ของ National Geographic ปรากฏว่ามีรายชื่อวัดพระศรีสรรเพชญ์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของไทย อยู่ในอันดับที่ แปด ด้วยนะครับ โดยอันดับที่ หนึ่งถึงสิบ มีดังต่อไปนี้ อันดับที่หนึ่ง สุสานตักตัก อยู่ในเขตบริหารพิเศษแห่งหนึ่งของฮ่องกงในจีน สถานที่แห่งนี้ล่ำลือกันว่าผีดุที่สุดแห่งหนึ่งของฮ่องกง ปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ร้างและมีฮวงซุยฝังศพอยู่มากมาย ประชาชนกล่าวขานกันว่า มีวิญญาณหลอนและเกิดเหตุอาเพศหลายอย่างที่นี่ รวมถึงการฆ่าตัวตายและวิญญาณผู้หญิงในชุดเสื้อผ้าสีแดง คนขับรถแท็กซี่ในฮ่องกงส่วนใหญ่จะปฏิเสธที่จะรับผู้โดยสารที่เรียกมาที่นั่น หรือผ่านสุสานแห่งนี้ในยามค่ำคืนอีกด้วย อันดับที่สอง ตึกโบราณลาวังเซวู อินโดนีเซีย อาคารผีสิงในเมืองเซมาลัง จังหวัดชวากลาง ที่ผู้คนขยาดกลัวไม่กล้าเข้าไปเยือน สร้างในยุคอาณานิคม ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง เกิด การสู้รบอย่างดุเดือด ระหว่างทหารกองทัพญี่ปุ่นกับกองทัพอินโดนีเซีย บริเวณด้านหน้าอาคารหลังนี้ และด้านล่างชั้นใต้ดินของอาคาร เคยถูกใช้เป็นที่กักขังและทรมาน แล้วก็สังหารเชลยศึกอีกด้วย อันดับที่สาม ถ้ำชิบิชิลี เกาะโอกินาวา ช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารญี่ปุ่นถูกผู้บังคับบัญชาสั่งให้ฆ่าตัวตาย แทนการยอมจำนนต่อกองทัพสหรัฐ กองทัพญี่ปุ่นหลายสิบคนทำตามคำสั่งภายในถ้ำหลายแห่งทั่วเกาะโอกินาวา ทางใต้สุดของญี่ปุ่น นอกจากนั้นยังมีพลเรือนเสียชีวิตด้วยจำนวนมาก มีทั้งถูกฆ่าและฆ่าตัวตาย โดยโครงกระดูกของทหารและพลเรือนภายในถ้ำต่างๆ ยังมีให้พบเห็น โดยเฉพาะถ้ำชิบิชิลี ที่ประชาชนท้องถิ่นลือกันว่าวิญญาณเฮี้ยนมาก อันดับที่สี่ โรงพยาบาลคลาร์ก ฟิลิปปินส์ อดีตโรงพยาบาลของกองทัพสหรัฐ กล่าวกันว่ามีผู้พบเห็นวิญญาณทหารที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลบ่อยครั้ง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟปินาตูโบ กองทัพสหรัฐโยกย้ายกองกำลังออกจากฐานทัพอากาศคลาร์ก และโรงพยาบาลถูกทิ้งร้างจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ห้า คุกบากัวไต้หวัน อยู่บนเกาะกรีน หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมนอกชายฝั่งทางใต้ของเกาะใหญ่ไต้หวัน สถานที่แห่งนี้ในอดีตเคยเป็นที่คุมขังและสังหารนักโทษการเมือง ล่ำลือกันว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่ผีดุมาก อันดับที่หก บ้านผีสิงเยืองเดือกเกาหลีใต้ ดังที่สุดในเรื่องบ้านผีสิงของเกาหลีใต้ อยู่ในจังหวัดเกียงซังเหนือ เล่ากันว่า หญิงสาววัยรุ่นฆ่าตัวตายภายในบ้านหลังนั้น หลังจากถูกชายหนุ่มคนรักทอดทิ้ง ดวงวิญญาณของเธอหลอกหลอนผู้คน จนกลายเป็นเรื่องดังไปทั่วประเทศ นอกจากนั้นยังมีวิญญาณของกลุ่มทหารที่เสียชีวิตระหว่างการยกพลขึ้นบกในสงครามโลกครั้งที่สอง และศพถูกฝังไว้ที่เนินเขาไม่ไกลจากบ้านหลังดังกล่าว ปรากฏให้คนเห็นอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย อันดับที่เจ็ด เนินเขาปีศาจมาเลเซีย พิพิธภัณฑ์สงครามผีสิงบนยอดเนินเขา ที่เคยเป็นค่ายทหารอังกฤษ เล่ากันว่าดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้ เป็นอดีตทหารญี่ปุ่นที่เคยประหารชีวิต ตัดศีรษะนักโทษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และต่อมาเมื่อทหารรายนี้เสียชีวิตร่างกายถูกฝังไว้ที่นั่น อันดับที่แปด วัดพระศรีสรรเพชญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทาง ซี เอ็น เอ็น ระบุว่าจากการเล่าขานของประชาชนท้องถิ่นเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้ว กลุ่มหัวขโมยลักลอบเข้าไปขุดหาสิ่งของมีค่า ทองคำและเพชรนิลจินดาตามลายแทง ภายในบริเวณวัดโบราณแห่งนี้ ต่อมาแต่ละคนต้องคำสาปอาถรรพ์มีอันเป็นไปเสียชีวิตด้วยอาการน่าสยดสยองทุกคน อันดับที่เก้า คุกฟูบินเวียดนาม อยู่บนเกาะกงเดา สร้างโดยทหารกองทัพฝรั่งเศสและกองทัพสหรัฐในอดีต ใช้เป็นที่คุมขังและทรมานนักโทษชาวเวียดนาม และต่อมาทหารกองทัพเวียดนามใต้ใช้เป็นที่ทรมานเชลยศึกเวียดกง ประชาชนท้องถิ่นกล่าวว่า คุกแห่งนี้ผีดุไม่แพ้ที่ไหนในโลก และอันดับที่สิบ อันดับสุดท้าย คือหอแห่งความเงียบเมืองอาดิอู ริมฝั่งทะเลภาคตะวันตกของอินเดีย เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า ดักมา ในอดีตเป็นสถานที่สำหรับนำศพผู้ตายไปวางไว้ สำหรับให้ฝูงนกแร้งมากินซาก เป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีผู้กล่าวขานถึงความเฮี้ยนของดวงวิญญาณ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ สถานที่น่ากลัวของเอเชียเรานะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้น ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ